อยากสิถามว่าอ้ายคนนี้ มีความสำคัญกับน้องบ่น้อ อ้ายมันคนบ่หล่อ สิเฮ็ดจั่งใด หน้าตาอ้ายมันบ่ดี แต่หัวใจอ้ายฮักน้องหลาย สิเฮ็ดจั่งใด ให้น้องมักอ้ายคือเขา สวัสดีครับพี่น้องนะครับกะมื้อนี้มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ ในช่วงของ ครูโน๊ตพาสวบครับพี่น้องนะครับกะ ก็ฝากพี่น้องติดตามทางช่องทางแฟนเพจนำแหน่เด้อครับเด้อแฟนเพจ ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับทาง Facebook นะครับกะ มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ก้อยข้าวปุ้นครับก้อยข้าวปุ้น ใส่แคบหมูนะครับรอบดึกนะครับ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มแล้ว <laughs> มามาครับมา ได้ยินบ่น้อเสียงเนาะเบาแรงบ่ได้นะครับ <laughs> มีแครอทนะครับผักบ่ได้มีหยังหลายนะครับ มีแครอทมี ผักคันจองนะครับ แล้วก็ แคบหมูอันนี้ข้าวปุ้นนะครับซื้อสิบบาทนะครับ รอบดึกรอบดึกนะครับหิว มามามา บ่ลืมช้อนเด้อมื้อนี้บ่ได้ลืมช้อนนะครับเอามาอยู่นะครับ ปลาแดก เปลี่ยนปลาแดกใหม่ครับพี่น้องปลาแดกกัน ปลาแดกซื้อใหม่มื้อนี้ปลาแดกแม่อรชรอิหยังนี่ล่ะเค็มเค็มพี่น้องใส่น้อยๆหนึ่งก็นัวนะครับแซ่บ นัวดี มึงแหน่ ก็แซ่บคัก อืม รสชาติ ใช้ได้เลยนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆ อยากกินยามดึก ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามนะครับช่องครูโน๊ตลูกอีสานนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามไว้แน่นะครับเนาะ แครอทนะครับ มันเหลือจากตำมาละ เนาะ อัน มื้อนี้เบิ่งข่าวแหมพี่น้อง เขาว่าไวรัสอั่นไวรัสซิกาแหมที่เราเคย เคยบอกพี่น้องแหมครับว่ามันเข้ามากรุงเทพตอนนี้มันอยู่ อยู่กาฬสินธุ์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยตรวจพบ ตรวจพบไวรัสซิกานี่ สี่คนนะครับเป็นคนในครัวเรือนเดียวกันเลยนะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันกับหม้องรถอยู่นี่แหละครับห่างกันบ่เกินยี่สิบโลไปพี่น้องนะครับสี่คนเลยนะครับตอนนี้รู้สึก ก็จังว่า น่าสิเป็นข่าวกรองอยู่แล้วครับน่าสิกรองแล้วเพราะว่ามันมันออกข่าวอยู่นะครับเนาะอ่าตอนนี้เขาก็เร่งเร่งรักษาเร่งป้องกันนะครับยุงลายเกี่ยวกับยุงลายนะครับพี่น้องผู้ใดมีอาการไข้ปวดหัวปวดหลังปวดเอวนะครับตัวร้อนนะครับไข้จับสั่นประมาณจั่งซี้นะครับให้ ให้ระวังไว้นะครับให้ป้องกันให้ไปหาหมอเลยซะดีกว่านะครับพี่น้องตอนนี้เราก็พยายามระวัง เฮ็ด ให้เจ้าของมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ เพราะว่า บ่รู้ว่าเพิ่นติดได้จั่งใดนะครับเพิ่น ได้ยินว่าติดยกครอบครัวเลยนะครับยกครอบครัวเลยมื้อนี้เอิบอันมื้อนี้ว่าซั่นว่า อยู่บ้าน อิหยังน้อ เราก็จำบ่ได้นะครับว่าบ้านหยังนะครับแต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละครับสี่คนเลยนะครับบ่รู้ว่าเขาเจ้าป้องกันจั่งใดไปตอนนี้นะครับเนาะวิธีป้องกันก็ เจ้าของดูแลเจ้าของเองล่ะเนาะพี่น้อง ลำพัง สำนักงานสาธารณสุขนั่น เขาเจ้าก็ คือสิ ฉีดแต่พ่นพ่นแต่ยากันยุงล่ะพี่น้อง แล้วก็ให้ ประชาชน แถวบ้านบ้านที่มันที่เพิ่นติดอั่น เชื้อไวรัสซิกาแหมครับ ใส่ผ้าปิดปากไว้แล้วก็ ดูแล ความ น้ำหม้องที่มันนั่นฝนตกมัน มีน้ำเนาะฝนตกมันสิมีน้ำหงน้ำหยังนะครับเราก็ คว่ำถิ้มงมถิ้มเนาะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการ ช่วยลดลูกน้ำยุงลายได้พี่น้อง ซื้อมาสองอัน หมูกระจกนะบ่แม่นแคบหมูอันละสิบบาท ฝนตกอันฝนก็ตกดูนะครับพี่น้องก็รักษาดูแลรักษาสุขภาพแหน่เด้อนะครับเนาะโดยเฉพาะ มื้อนี้ก็ได้ยินว่าอยู่กรุงเทพก็ตกอีกนะครับเนาะแต่ว่าหั้นบ่ตกบ่ได้ตกเบิดมื้อดอก เว้าแรงบ่ได้ครับพี่น้องดึกแล้ว อืม แล้วก็มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อวันอ่าวันศีลใหญ่วันพระใหญ่นะครับเป็นมื้อ บุญข้าวสากนะครับบุญหลังจากที่เดือนเก้าผ่านมานะครับก็เป็นบุญข้าวประดับดินเนาะ มื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นบุญข้าวสากนะครับน่าสิเป็นวันศีลใหญ่นะครับเนาะก็สิพากันไป ไปทำบุญนะครับมื้ออื่นมีอบรมตอนเช้านะครับ ถึงเที่ยงก็อาจสิไปใส่บาตรซื่อๆนะครับมื้ออื่น เดี๋ยวไปทำบุญเพื่อพี่น้องเนาะ ทำบุญเพื่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เป็นบุญข้าวสากผู้ ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอั่น ข้าวหมากข้าวอั่นบ่พี่น้อง ข้าวหมากพลูอิหยังซี้แหมครับเนาะเฮ็ดใส่ห่อใส่ใบตองแม่นอยู่เดะเนาะครับเนาะถ้าเราจำบ่ผิดเพราะว่า ตั้งแต่ บ่ทันมาเรียนเนี่ยอ่าบ่บ่ทันมากาฬสินธุ์นี่ก็ เคยได้ไปเฮ็ดนำยายอยู่หั้นแหมครับพี่น้องเอาไปวัดนะครับเพิ่นพระเพิ่นก็สิสวดเราก็เอาไป ยายให้ เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นบรรพบุรุษนะครับให้เจ้าที่เจ้าทางผู้ดูแลรักษาเรา มารับ นะครับ ที่พระเพิ่นได้สวด เพราะว่า มื้ออื่น สิเป็นมื้อ คันเว้าภาษาอีสานบ้านเราก็มื้อปล่อยผีเนาะพี่น้องเนาะน่าสิยมมาอ่าน่าสิปล่อยตั้งแต่ เที่ยงคืนมื้อนี้นะครับพี่น้อง บ่จำเป็นอย่านอนดึกเด้อครับเด้อ <laughs> อืม ก็ พี่น้องเคยได้ฟัง กลอนลำบ่ครับ ลำบุญข้าวสากนั่นแหมครับ เขาเจ้าก็สิรำ อ่า เกี่ยวกับประวัติ ความเป็นมาของ บุญข้าวสากนะครับเนาะ ฮีตสิบสองคองสิบสี่ของประเพณีอีสานเรานะครับเฮ็ด ชาวอีสานเราเฮ็ดกันทุกๆเดือนทุกๆมีทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เพิ่นถึงว่า ฮีตสิบสองคองสิบสี่นะครับมีทุกเดือนมีงานมีกิจกรรมทุกเดือนแล้วก็ เป็นประเพณีของชาวอีสานเรานะครับเราก็ควรที่สิอนุรักษ์ไว้นะครับพี่น้องลูกหลานก็เบิ่งไว้นะครับพาลูกหลานเข้าวัดทำบุญนะครับเพราะว่า อนาคตข้างหน้าลูกหลานเราก็สิใหญ่โตขึ้นมานะครับก็สิได้พารุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานไปอีกนะครับทำบุญนะครับเข้าวัดทำบุญนำทานนะครับ อืม ครับ เว้าเรื่องนั้นบ่ทันจบ เรื่องกลอนลำ กลอนลำบุญข้าวสากนะครับ ของ อืม น้องก็จำบ่ได้ ลองไปหาฟังเบิ่งเด้อพี่น้องใน YouTube นะครับ ม่วน แบบว่า อืม ใน ใน กลอนลำเนาะพี่น้องเนาะ แบบพ่อแม่บรรพบุรุษที่ ที่ ที่เสียชีวิตแล้วนะครับ อั่น ยมบาลเนาะ เพิ่นก็สิปล่อย ปล่อยน้ำ เปิดประตูนรกเขาเจ้าว่านะครับ ปล่อยมา ให้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ มากินข้าวมาอิหยังนะครับ ที่ญาติพี่น้องนะครับ ได้ส่งให้ในมื้ออื่นนะครับ ในมื้อบุญข้าวสากนะครับ ก็ ลูกเต้า ผู้ใด บ่มาจั่งซี้แหมครับ พี่น้องเอ้ย กินของผู้อื่นก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่เหลือโตนนะครับ ก็ลำโศกว่าเป็นหยัง ลูกเต้าเจ้าของคือบ่มานะครับ บัดลูกผู้อื่นเพิ่นคือมากันแตกตึ้มตึ้มบึ้นบึ้นจั่งซี้แหมครับพี่น้อง แม่พ่อแม่ก็คิดจั่งซั้นล่ะครับ อืม จั่งซี้แหล้วพี่น้อง คันเราบ่พา บ่พาลูกพาเต้า เฮ็ดตั้งแต่น้อยน้อยนี่เขาก็บ่รู้เดะว่าบุญข้าวสากคืออิหยัง เป็นหยังคือต้องเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องเอ้ย เทื่อเกิด อิหยังขึ้นมาเรา ลูกเต้าเขาก็บ่ บ่รู้นะครับเนาะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้บ่มาบัดนี้พี่น้อง โดยเฉพาะยุคสมัยนี้นะครับ เทคโนโลยีมันหลายนะครับ เขาก็ บ่ค่อยสนใจเกี่ยวกับวัดกับวาปานใดนะครับ มิฉะนั้นเราก็ต้องปลูกฝังนะครับ ลูกหลานเอา เดี๋ยวจะไปทำบุญไปใส่บาตรแล้วก็กลับแล้วครับ เพราะว่าคนหลายนะครับ มื้ออื่นถ้าเป็นวันกิจกรรมต่างๆนะครับ คนหลาย คัน คันบ่มี อบรมก็สิพากันอยู่จนแล้วพู้นล่ะครับ ซุเทื่อก็อยู่จนแล้ว แต่ว่าส่วนมากพี่น้องชาวอีสานบ้านเราก็ไปซุคนนั่นล่ะครับเนาะ ไป ไปเฮ็ดบุญไป คือผู้ใดบ่ไปน่ะแปลกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านนะครับ แต่ว่าบางคนบ่อยู่เนาะ บางคนบ่ได้อยู่นำบ้านนำเรือนนำซานย้ายไปอยู่ทางอื่น คือจั่งพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ให้ญาติพี่น้องเอิ้นเอาก็ได้ เอิ้นญาติเอิ้นบรรพบุรุษเราก็ได้ บ่คือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ลืมเปิดคอไปเนาะพี่น้อง ลืมเปิดคอ คอไปให้พี่น้องฟังนำ ตอนนี้ตา ตากับยายก็สิไปวัดมื้ออื่นนะครับ ไปทุกปี มื้อนี้ วังบ่ายวังแลง พ่อก็โทรมา ให้ไปวัดแหน่ว่าซั้นว่า เราก็เลยว่าโอ๊ยบ่บอกก็สิไปอยู่แล้วเนาะ เวลามีกิจกรรมหรือเวลาว่างนะครับพวกเราก็สิพากันไปวัดตลอดเลยนะครับถ้า มื้อใดมันได้เตรียมพร้อมก็พากันไป อ่อนสดบ่ได้นะครับพี่น้องมื้อนี้ สัญญาณบ่ดีนะครับ นี่ สัญญาณบ่ดี เฮียตรงว่า อืมมื้อนี้เสียดายบ่ได้พบปะกับพี่น้องว่าซั่นว่าเฮียตรงว่า มื้อหน้านะครับมื้อหน้ามื้อนี้บ่มื้อนี้ปิดห้องซุคนแล้วนะครับ จักจักว่าเพราะหยังนะครับเนาะ แซ่บคัก มื้ออื่น เป็นนอกจากวันอั่น นอกจากสิเป็นบุญข้าวสากแล้วยังเป็นวันใช้หนี้รัฐบาลอยู่แม่นบ่ครับพี่น้อง รู้จักบ่วันใช้หนี้รัฐบาล แต่ละคนคือสิ สุมหัวกันยองแยงยองแยงอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ผู้เฒ่าผู้โท อย่าว่าแต่ผู้เฒ่าเถาะพี่น้อง คนหนุ่มคือกัน อยู่แถวนี้สกลแหมพี่น้องอันเจ้าพ่อเต่างอยแหมเนาะคนหลายหลายครับพี่น้องไปขอ ขอพรขอ เลขขอเบอร์นะครับขอโชคขอลาภ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับแซ่บๆอืม เบิดแล้วครับ แซ่บๆนะครับ เหลือแต่แครอท เหลือแต่แครอทกินบ่เบิดครับเอาไป ส่ำนี้ล่ะแครอทนะครับ มัน ลำพังน้องก็บ่มักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็กินได้นะครับอยากกินลองเบิ่งนะครับ เคยได้ยินแต่เพลงกันไหมพี่น้องอันพวกเอาแครอทมาฝากกันไหม <laughs> ตั้งแต่น้อยน้อยๆพุ่น อัน พี่น้องผู้ใดน้อมันซะอันขอเพลงอิหยังก็ว่า ให้เขาไปซานไหมพี่น้องของเจมไหม เราก็จำบ่ได้ว่าพี่น้องใดผู้ใดขอนะครับกำลัง ฟังอยู่นะครับ แต่ว่าบ่รับปากนะครับเด้อ <laughs> เพราะว่าน้องก็บ่ว่างนะครับช่วงนี้ แล้วกัน หมู่ก็บ่ทันว่างนะครับบอกบอกเชอรี่แล้วว่า มีพี่เพิ่นขอเพลงนะครับขอเพลงเงินฮักอ้ายหลายอีหลีอีหลี แต่ว่าเชอรี่ยังบ่ทันว่างนะครับยังบ่ทันว่างถ้าร้องได้บ่ ร้องได้ครับแต่ว่าเพิ่น ยังบ่ทันว่างเทื่อนะครับแต่ละคนก็ยากยุ่งยากมื้ออื่นก็อบอบรมนะครับมื้ออื่นก็อบรม คือกันนะครับ โอกะโอก็บ่ทันว่างคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับยังบ่ทันว่างแต่ละคนนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับแต่ละคนจัดให้แน่นอนนะครับพี่น้องก็ฝากติดตาม ให้พี่น้องติดตามนะครับช่องใครอยากฟังเพลงม่วนๆนะครับ ติดตามช่องคนไทยบ้านนะครับเอ่อ ก็สิมีหมู่นอนนี่แหละครับกับโอโอกับเลี้ยวกับ หมู่นะครับร้องเพลงนะครับกับออมนะครับ cover เพลงนี่ล่ะนะครับนอกจาก cover คืออยู่นะครับนอกจากบางเทื่อนะครับเพลงใดเจ้าของมักก็เอาลงไปเรื่อยๆนะครับกับ ออฟนะครับก็สิเล่นกีตาร์นะครับนอกจากสิให้แต่ออฟเล่นกีตาร์ให้นอกจากสิร้องเพลงไป นะครับพี่น้องบ่รู้ว่าเสียงมันดังบ่นะครับมื้อนี้แต่ว่าน้องเอาไมค์มาไกลอยู่ก็น่าสิพอได้ยินอยู่เนาะบ่กล้าเว้าแรงนะครับมันดึกคักแล้วนะครับพี่น้อง มันดึกคักแล้ว เลิกไลก็ย้านเพิ่นรำคาญเนาะครับพี่น้องเนาะเว้าแรงบ่ได้นะครับ มื้ออื่นพู้นล่ะนะครับเฮียตงจั่งสิ คุยกัน เดี๋ยวพาเฮียตงมาร้องเพลงมาคุยกัน <laughs> กิน ไปหมู่บ้านนี้ส่วนโนดกิน ส้มตำ อัน ส้มตำกุ้งสด พี่น้องทุ่มกว่าสองทุ่มนะครับส้มตำกุ้งสดมันสิมีราคาห้าสิบบาทแปดสิบบาทได้หลายหลายครับพี่น้องแต่ว่ามันต้องกินอยู่ร้าน มันจั่งแซ่บ นะครับอยู่ร้านมันได้มันได้อรรถรสกว่ากันไหมครับพี่น้อง ส้มตำกุ้งสดเขามีวิธีเฮ็ดดีดีนะครับเฮียตรงว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นแต่ว่ามันดึกแล้วเนาะก็เลยบ่กินนะครับตำป่าก็กินยามมื้อแลงมาแล้วนะครับก็เลยบ่กินนะครับ ที่จริงก็อยากคุยกับพี่น้องอยู่นะครับเนาะแต่ว่ามันอ่อนสดบ่ได้อีหลีนะครับเน็ตช้าแรงนะครับขออภัยหลายๆนี่ล่ะมันแล้วแต่มื้อแล้วแต่อารมณ์มื้อฝนบ่ตกก็ออนบ่ได้ซะบัดมื้อฝนตกบัดเน็ตเร็วเนาะ ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ก็โดนๆจั่งคุยกันเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับพี่น้อง จั่งใดเราก็ได้คุยกันทางทางคลิปทางอิหยังคือเก่านะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มีความรักความห่วงใยความรักความเมตตานะครับให้กับครูโน๊ตลูกอีสานผู้นี้นะครับพี่น้องก็ บ่มีอิหยังที่สิตอบแทนพี่น้องดอกนะครับนอกจากการที่สิเฮ็ดคลิปแล้วก็ความจริงใจนะครับมิตรภาพนะครับความเป็นครอบครัวระหว่างพี่น้องนะครับ นะครับก็มีพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ที่ ที่ส่ง ส่งของส่ง แนวกินหรือว่าส่งอิหยังมาให้โน๊ตนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่จริงก็โน๊ตก็บ่ได้ต้องการอิหยังมากมายนะครับเนาะพี่น้องเนาะแค่ได้คุยกันแต่ว่าก็ในเมื่อมันเป็นกำลังใจนะของพี่น้องนะครับหรือว่าเป็นพี่น้องเต็มใจเนาะก็ก็บ่บ่กล้าขัดนะครับก็ ก็ย้านว่าเสียกำลังใจนะครับก็ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับก็ที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะครับเดี๋ยวจั่งคุยกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะจั่งคุยกันมื้อหน้านะครับบ่มื้ออื่นอาจสิได้ออนอยู่นะครับเนาะจะคุยกันมื้ออื่นครับโอเคขอบคุณหลายๆครับรอเบิ่งคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ